I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เลือกเองได้เลยบอร์ดแมนยูให้อำนาจอโมริมตัดสินอนาคตเจดอนซานโชด้วยตัวเองล่าสุดนะครับทางด้าน The Guardian สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้รายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะให้ลูเบนอโมริมกุนซือของทีมทำการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจดอนซานโชว่าจะอนุญาตให้ตัวนักเตะกลับมาอยู่ในทีมหรือไม่โดยที่ตัวของเจดอนซานโชโดนส่งไปให้กับเชลซียืมตัวใช้งานในฤดูกาลนี้นะครับและก็ยังมีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าเงื่อนไขดังกล่าวจะเดินหน้าได้หากว่าสโมสรสิงห์บลูจบอันดับสูงกว่าที่ สิบสี่ ในฤดูกาลนี้ซึ่งตอนนี้เชลซีอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางนะครับนั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เชลซีต้องซื้อซานโชไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเชลซีอาจตัดสินใจบอกเลิกข้อตกลงดังกล่าวนะครับแม้ว่าจะมีเงื่อนไขประสบความสำเร็จหลังจากที่ตัวของซานโชมีผลงานไม่ดีนักนะครับยิงไปแค่สองประตูจาก ยี่สิบแปด เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการซึ่งถ้าหากเชลซีตัดสินใจไม่ซื้อขาดซานโชนะครับก็จะต้องจ่ายเงินค่าปรับเป็นเงินจำนวน สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับทีมปีศาจแดงเป็นค่าผิดสัญญาแทนที่ซึ่งรายงานระบุว่าหากสถานการณ์เป็นแบบนั้นนะครับตัวของกุนซือลูเบนอโมริมก็จะได้รับอนุญาตให้เป็นคนตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายว่าจะเอาอย่างไรกับเจดอนซานโชอโมริมจะเลือกใช้งานซานโชเองหรือว่าจะปล่อยนักเตะออกจากทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ตัวของซานโชย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในตอนนี้สัญญาของเจดอนซานโชกับแมนยูก็มีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และอาจจะต้องวุ่นวายหาทีมใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้าหากสุดท้ายแล้วลูเบนอโมริมเลือกที่จะไม่ใช้งานเจดอนซานโชดูแล้วนักเตะวินัยน้อยแบบนี้อโมริมก็ไม่น่าจะเอาไว้กับทีมอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูทาบแข้งตัวจี๊ดตรงสเปคอโมริมเสริมทัพซัมเมอร์นี้ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกิฟมีสปอร์ตสื่อฟุตบอลชื่อดังได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงที่ในเวลานี้ดูแลการเสริมทัพโดยเจสันวิลค็อกกับคริสโตเฟอร์วีเวลทั้งสองผู้อำนวยการได้เริ่มวางเป้าหมายเสริมเกมรุกด้วยการลุกฮือเพื่อคว้าตัวไทเลอร์ดิบลิงปีกดาวรุ่งจากเซาแธมป์ตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีแหล่งข่าวได้ระบุว่าแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสนใจชาบีซิมมอนปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากแอร์เบไลซีที่มีข่าวออกมาว่าตัวของนักเตะพร้อมย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้แต่จากสถานการณ์ล่าสุดของทีมปีศาจแดงที่มีแนวโน้มสูงว่าจะไม่ได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ทำให้ตัวของชาบีซิมมอนอาจปฏิเสธการย้ายมาร่วมงานด้วย และจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ไทเลอร์ดิบลิงแทนนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ตัวของดิบลิงทำผลงานส่วนตัวได้อย่างโดดเด่นสามารถโชว์ฝีเท้าเข้าตาหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้นะครับแม้ว่าสโมสรต้นสังกัดอย่างเซาท์แฮมป์ตันจะรั้งบ๊วยของตารางคะแนนก็ตามและต้นสังกัดของนักเตะอย่างเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะตกชั้นกลับไปสู่แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าทำให้มีโอกาสสูงนะครับที่ตัวนักเตะจะต้องการย้ายทีมเพื่อลงเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปสำหรับไทเลอร์ดิบลิงย้ายจากทีมเยาวชนของเชลซีมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่ตัวนักเตะจะมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของนักบุญเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัดนะครับและมีผลงานทำไปได้ สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์โดยมีรายงานว่าตัวของไทเลอร์ดิบลิงจะเหมาะกับแผนการเล่นของรูเบนอโมริมเนื่องจากตัวนักเตะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับแถมยังมีความเร็วไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตัวริมเส้นและรวมไปถึงกองหน้าตัวต่ำด้วยนะครับทั้งนี้แหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเปิดฉากเจรจาคว้าตัวไทเลอร์ดิบลิงกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วด้วยซึ่งมีรายงานว่าตัวของเจสันวิลค็อกจริงจังเป็นอย่างมากนะครับในการเซ็นสัญญากับไทเลอร์ดิบลิงมาร่วมทีมให้ได้แต่ตอนนี้อุปสรรคสำคัญยังเป็นที่ค่าตัวของนักเตะนะครับเนื่องจากมีรายงานว่าสโมสรเซาท์แฮมป์ตันตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับไทเลอร์ดิบลิงถ้าได้มาก็ดีนะครับเพราะว่านักเตะอย่างน้อยก็มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเอามาปั้นอีกนิดๆหน่อยๆก็น่าจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมได้นะครับสำหรับนักเตะคนนี้แต่ค่าตัวแพงไปหน่อยนะครับซื้อสัก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์กำลังดีนะครับสำหรับเจ้าหนูไทเลอร์ดิบลิงเพราะว่าดูแล้วเจสันวิลค็อกน่าจะมีข้อมูลของนักเตะคนนี้พอสมควรสมัยที่เจสันวิลค็อกทำงานให้กับเซาท์แฮมป์ตัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ นอกจากไทเลอร์ดิบลิงแล้วนะครับ ทีมปีศาจแดงยังตกเป็นข่าวกับสองสตาร์ดังในลาลิก้าสเปนโดยมีรายงานว่าลูเบนอโมริมอยากที่จะได้ตัวมาร่วมทีมด้วย ล่าสุดทางด้านสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนได้รายงานว่าลูเบนอโมริมกุนซือของทีมปีศาจแดงได้กางชื่อสองสตาร์ดังนะครับอย่างลาฟินยาตัวรุกชาวบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและนิโก้วิลเลียมตัวรุกชาวสเปนของแอตเลติกบิลเบาโดยที่อโมริมหวังที่จะให้บอร์ดบริหารทีมปีศาจแดงคว้าตัวนักเตะคนใดคนหนึ่งมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อเป็นการแทนที่กลุ่มผู้เล่นชุดเก่าที่จะถูกปล่อยออกจากทีมเพื่อที่จะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาในยุคของตนสำหรับผู้เล่นปีศาจแดงที่คาดว่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และพอจะทำค่าตัวได้นั้นก็คือเจดอนซานโช แอนโทนี มาคัสแรชฟอร์ด คาเซมิโล และอาจรวมไปถึงคอบบี้เมนูกับรัสมุสฮอยลุนดาวไม่ค่อยยิงของทีมด้วย อย่างไรก็ตามทีมปีศาจแดงจำเป็นต้องขายนักเตะบางส่วนออกไปให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่พวกเขาจะมีเงินมากพอในการคว้าตัวลาฟินยาและนิโก้วิลเลียม เนื่องจากคาดว่าราคาในตลาดของนักเตะทั้งคู่ในช่วงซัมเมอร์นี้จะถือว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และก็มีหลายทีมพร้อมประมูลแย่งคว้าตัวไปร่วมทีมด้วย โดยในรายของลาฟินยาแม้จะมีรายงานว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีม แต่แน่นอนว่าบาร์เซโลนาก็ต้องการข้อเสนออย่างน้อยที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนในรายของนิโก้วิลเลียมก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับในช่วงนี้บอลพักเบรกทีมชาติสื่อต่างๆก็มาเล่นข่าวกับตลาดนักเตะหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมปีศาจแดงโดยส่วนมากแล้วก็จะมีข่าวกับตัวรุกทั้งนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ตัวรุกของทีมปีศาจแดงน่าจะย้ายออกจากทีมอีกสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช มาคัสแรชฟอร์ดและรวมไปถึงแอนโทนีซึ่งการย้ายออกสามคนก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีตัวแทนเข้ามาอย่างแน่นอนแต่ดูแล้วจากสไตล์การซื้อขายของอีนีออสก็น่าจะเน้นไปที่ผู้เล่นอายุน้อยเป็นหลักนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรชอบคนไหนมากกว่ากันระหว่างไทเลอร์ดิบลิงนิโก้วิลเลียมหรือว่าเก๋าหน่อยก็น่าจะเป็นลาฟินยาลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ก็มีข่าวอยู่เหมือนกันนะครับว่าบาร์เซโลนาจะหวนกลับมาล่าตัวมาคัสแรชฟอร์ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อาจจะได้เห็นดีลสลับขั้วเกิดขึ้นนะครับระหว่างลาฟินยากับมาคัสแรชฟอร์ด ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเซอร์อเล็กร่วมเกมสั่งลาลอสซี่รับหน้าที่กุนซือโดยที่ทางด้านเซอร์อเล็กโฟกุสันจะได้กลับไปนั่งคุมทีมข้างสนามเป็นการพิเศษนะครับในเกมที่จูเซปเป้ลอสซี่อดีตนักเตะของเขาได้ลงเล่นในเกมสั่งลาโดยลอสซี่แขวนสตั๊ดไปแล้วก็จริงนะครับแต่ตัวของลอสซี่จะมีเกมสั่งลาในอิตาลีวันเสาร์นี้และรวมไปถึงจะมีอดีตนักเตะเดินทางมาร่วมงานหลายคนนะครับโดยที่อดีตแข้งชื่อดังอย่างลูก้าโทนี่ อันโตนิโอคาซาโน เซบาสเตียนเฟ เบอร์คาบาเลโล และรวมไปถึงกาเบียนบาติสูต้าก็จะร่วมปรากฏตัวในเกมนี้ด้วย ซึ่งนอกเหนือจากนักเตะชื่อดังแล้วนะครับตัวของลอสซี่ได้เปิดเผยว่าเซอร์อเล็กโฟกุสันก็จะมาทำหน้าที่กุนซือข้างสนามในเกมนี้ด้วย โดยที่ตัวของเซอร์อเล็กโฟกุสันจะปรากฏตัวในเกมพิเศษเป็นบางครั้งนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัววางมือไปอย่างเช่นการกลับไปทำหน้าที่กุนซือในเกม reunion ของทีมชุดทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า รวมไปถึงเกม testimonial ของไมเคิลคาริกเป็นต้น และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go.